สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเราได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับลอยกระทง 2563 รวบรวมสถานที่จัดงานลอยกระทงทั่วไทย ใกล้ที่ไหนลอยที่นั่นครับ ลอยกระทง 2563 รวบรวมสถานที่จัดงานลอยกระทงทั่วไทยใกล้ที่ไหนลอยที่นั่น ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นั่นเอง โดยวันลอยกระทง ปี 2563 นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 ครับ ซึ่งกิจกรรมสำคัญคือการลอยกระทง ซึ่งในช่วงเวลานี้ แม้จะ ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์เฝ้าระวังโควิด -19 และมีการจัดการชุมนุมแต่หลายๆที่ทั่วไทย ยังคงจัดงานลอยกระทง 2563 เพื่อให้เราได้ออกไปร่วมกิจกรรมและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของเราครับ งานลอยกระทง ที่จะเกิดขึ้น วันลอยกระทง 2563 ประวัติและตำนานและความเชื่อวันลอยกระทง ซึ่งงานลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นสถานที่แรกคือ งานลอยกระทงไอคอนสยาม ลอยกระทงเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตณโค้งน้ำท้องมังกร จุดใจกลางที่โอบล้อมไอคอนสยามบนสายน้ำแห่งความรุ่งเรือง จุดเดียวที่เป็นดังตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งและร่ำรวยที่งานไอคอนสยามโชพยา River of Eternal Prosperity ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ณ ไอคอนสยาม โดยในปีนี้ความพิเศษคือรูปแบบการลอยกระทงจะมุ่งเน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายกระทงผลิตจากน้ำแข็ง กระทงจากวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ กระทงจากวัสดุรีไซเคิลพร้อมเพลิดเพลินกับกิจกรรมความสุขตามแบบวิถีไทยมากมายอาทิเช่น ชมความงดงามของขบวนนางนพมาศและการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังณบริเวณริเวอร์พาร์คชั้นจีนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการจัดแสดงกระทงนานาชาติจากสถานทูตนานาประเทศบริเวณ ธาราฮอลล์ชั้นหนึ่งด้วยนะครับ สถานที่จัดงานไอคอนสยาม วันจัดงาน 24 ตุลาคม 2563 ถึง วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ เทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทยครั้งที่ 6 หรือ River Festival Thailand 2020 ครับ รื่นเริงแสงศิลป์ปีนี้กิจกรรมบันเทิงอัดแน่นทุกท่าน้ำกิจกรรมดีงามไฮไลท์มีเพียบ เตรียมตัวมาเที่ยวชมงานวัฒนธรรมดีงามนี้กันได้ในวันที่ 29-31 ตุลาคม 2563 ณ 10 ท่าน้ำร่วมสมัย วัดโพธิ์ วัดอรุณ วัดระฆัง วัดกัลยา วัดประยูร ท่ามหาราช ยอดพิมานริเวอร์วอล์ค ล้ง 1919 สุขสยาม ณ ไอคอนสยาม และเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟร้อนท์ครับ วันจัดงาน 29 ถึง 31 ตุลาคม 2563 ครับ งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2563 ครับ งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2563 นั้น มีกำหนดการจัดงานระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งตลอดการจัดงานจะมีการตกแต่งสถานที่ประดับประไฟอย่างสวยงาม มีการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าจากทั้งชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ โดยไฮไลท์ของงานจะเป็นการแสดงแสง Light and Sound ระหว่างวันที่ 27-31 ตุลาคม 2563 สามารถเข้าชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สถานที่จัดงานอุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วันจัดงาน 23 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ ประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ 2563 พบกับการจัดงานรูปแบบใหม่ ชมการจุดผางประทีปรอบคูเมือง ตำผางประติดสองฟ้าฮักษาเมือง ประกวดหนูน้อยยี่เป็งเทพีเทพบุตรยี่เป็ง และรถกระทงใหญ่ เปิดให้เข้าชมความงดงามอลังการของรถกระทงใหญ่ทั้ง 7 จุดรอบเมืองเชียงใหม่ ในค่ำคืนวันลอยกระทง ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ สถานที่จัดงาน 7 จุดรอบเมืองเชียงใหม่ วันจัดงาน 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ ประเพณีลอยกระทงไหลประทีป 1,000 ดวงประจำปี 2563 ทางจังหวัดตากของเราจะจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ วันที่ 31 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจะเริ่มเคลื่อนขบวนอัญเชิญประทีปพระราชทานขบวนแห่เรือกระทงสวย สายขบวนแห่สายทั้งกระทงทั้ง 7 สาย พร้อมกันณหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เวลา 18.30 เป็นการเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระประทีป พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์รวม 9 พระองค์ ขบวนแห่เรือกระทงสายขบวนแห่สายกระทงทั้ง 7 สาย เวลา 19 นาฬิกา หัวหน้าส่วนราชการพร้อมกันณ ปรำพิธีนั่งชมขบวนแห่หน้าอาคารกิตติคุณ เวลา 19:20 น.ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติเดินทางมาถึงปรำพิธีนั่งชมขบวนแห่หน้าอาคารกิตติคุณ เวลา 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระประทีปพระราชทานประดิษฐานณเวทีกลางน้ำปิง เวลา 21.20 พิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงประจำปี 2563 ครับ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงานจัดงานประธานในพิธีกล่าวเปิดงานพิธีอัญเชิญพระประทีปพระราชทาน9พระองค์ลงลอยเป็นปฐมฤกษ์และเป็นสิริมงคลในการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง พิธีเปิดการจัดงานและการแสดงที่วิจิตรงดงามพร้อมพลุสวยงามเต็มท้องฟ้าชมการแสดงการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงเสร็จพิธีครับ และวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เวลา 17 นาฬิกา การบูชาพระแม่คงคาและลอยกระทงสะเดาะเคราะห์ณบริเวณท่าลอยกระทงเหนือสะพานแขวน เวลา 18.0 น.ลานครัวกระทงสายณด้านเหนืออาคารกิตติคุณ ลานกิจกรรมสร้างสรรค์สสส. การสาธิตประดิษฐ์กระทงกาลาและบูรณิธิการประกวดภาพถ่าย กาดกระทงสายและจำหน่ายสินค้าโอท็อปณด้านในอาคารกิตติคุณครับ เวลา 20 นาฬิกาพิธีขอขมาพระแม่คงคาทอดพระป่าน้ำณบริเวณกลางน้ำปิง เวลา 20:30 น.ชมการแสดงการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงสายที่ 1 เวลา 20:30 น.ชมการแสดงการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงสายที่ 2 ชมพลุสวยงามปิดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง เวลา 21:30 น.เสร็จสิ้นการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงประจำปี 2513 ครับ หมายเหตุกำหนดการอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ งานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี 2513 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคม 2513 เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา วันที่ 31 ตุลาคม 2513 เวลา 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับ กิจกรรมภายในงานสัมผัสบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคเชิงวัฒนธรรมไทย ความเป็นอดีตที่รุ่งเรืองและงดงาม ความเป็นไทยในรูปแบบของ New Normal เชิญชวนแต่งกายผ้าไทยหรือชุดไทยเข้าร่วมงาน และจองเข้าร่วมงานล่วงหน้าทางแอปพลิเคชัน QQ ขบวนแห่ประเพณีลอยกระทงวิถีไทย พร้อมด้วยการแสดงดอกไม้ไฟโบราณ มีการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงร่วมสมัย และการแสดงที่หาชมได้ยาก มีกิจกรรมสาธิตศิลปวัฒนธรรม มีร้านค้าจำหน่ายอาหารและหัตถกรรม premium craft and food กิจกรรม DIY สถานที่จัดงานวัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันจัดงานก็คือวันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคม 2563 ครับ งานเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนประจำปี 2513 และงาน River Festival Lamphun ครั้งที่ 2 ครับ เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนประจำปี 2513 เป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีลอยกระทง หรือประเพณียี่เป็งถวายเป็นพุทธบูชา พระธาตุหริภุญชัย และเพื่อถวายสักการะพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูน ตลอดจน เพื่อส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาให้คงอยู่สืบไปครับ โดยเทศกาลนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2563 สำหรับกิจกรรมภายในงานคือการบูชาโคมไฟ และร่วมประดับประดาตกแต่งโคมไฟหลากสีสัน มีความสวยงามสว่างไสวไปทั่วบริเวณงาน ทั้งนี้ทางจังหวัดลำพูนมีการเตรียมพร้อมตามมาตรการควบคุมโรค และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อาทิ การรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล การให้ผู้ร่วมงานสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าก่อนเข้าร่วมภายในงานเพื่อความปลอดภัย และสร้างความอุ่นใจแก่พี่น้องประชาชน และผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยครับ สถานที่จัดงาน วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร และลานอนุสาวรีย์พระนาง จามเทวี อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนครับ วันจัดงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2513 ครับ River Festival Lamphun ครั้งที่ 2 จะจัดขึ้นในระหว่างที่ 28 ถึง 31 ตุลาคม 2563 ซึ่งภายในงานจะได้ชมความสวยงามของแสงสี และป่าริมสายน้ำกวาง นอกจากนั้นยังจะได้ช้อปปิ้งให้จุใจไปกับสินค้า งานคราฟต์พร้อมอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นเมืองในแบบล้านนาครับ งานประเพณีลอยกระทงพัทยาประจำปี 2513 เมืองพัทยากำหนดการจัดงานประเพณีลอยกระทงเมืองพัทยาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประจำปี 2513 ในวันที่ 31 ตุลาคม 2513 ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย จึงขอเชิญทุกคนไปร่วมสนุกกับกิจกรรมและแสงสีต่างๆ โดยกิจกรรมจัดณลานกิจกรรมชายหาดพัทยากลางครับ สถานที่จัดงานณลานกิจกรรมชายหาดพัทยากลาง เซ็นทรัลพัทยา บีช เซ็นทรัลพัทยาบีชวันจัดงานวันที่31ตุลาคม2563ครับ ลอยกระทงโพธารามจังหวัดราชบุรี เทศบาลเมืองโพธารามขอเชิญชวนร่วมงานประเพณีลอยกระทงเมืองโพธารามณบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธาราม ระหว่างวันที่ 26 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ชมการแข่งเรือยาวเมืองคนสวยการประกวดนางนพมาศและการประกวดขบวนแห่สวยงามสถานที่จัดงานริมเขื่อนแม่น้ำกลองอำเภอโพธารามครับวันจัดงาน 26 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2563 ครับ ขอขอบคุณข้อมูล River Festival Thailand TAT Sukhothai-Kamphaeng Phet กระทงสายเมืองตาก River Festival Lamphun
Oh, light me up with a bright smile on now.
ข้อมูลจาก River Festival Thailand
In the dark, won't get lost now.
TAT Sukhothai-Kamphaeng Phet กระทงสายเมืองตาก River Festival Lamphun
Real right now.
ภาพจากไอคอนสยาม River Festival Thailand TAT Sukhothai-Kamphaeng Phet กระทงสายเมืองตาก พัทยาเอ็กติเวนสำนักงานเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี River Festival Lamphun ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ลอยกระทงในครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงครับจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ สวัสดีครับ
Twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. Little more shining.